จดจดจ้องจ้องอยู่ครับตอนนี้ ครับกำลังจะบินออกมาแล้วครับบินออกมาครับแล้วก็เชิดเหยื่อครับได้ไปแล้วครับแต่สวยงามครับ นี่คือนกเหยี่ยวแดงครับหรือว่าไดมิไคนะครับทางธรรมชาติจะฉกนกเล็กๆครับที่บินเล่นลมอยู่กลางอากาศนะครับยังสามารถที่จะกินเหยื่อได้นะครับในขณะที่บินอยู่ด้วยก็ได้นะครับดูซิว่าจะกลับขึ้นมือครูฝึกของเราได้หรือเปล่าครับน้องแลนเซอร์นกเหยี่ยวแดงครับหรือว่าไบมิไคครับและก็บินขึ้นมือครูฝึกกลับไปปรบมือครับให้น้องแลนเซอร์ กลับลงมาทางด้านหลังครับเดี๋ยวแกก็จะโผล่มาทางด้านหน้าเวทีครับตอนนี้มาแล้วครับมาแล้วครับโผล่ครับ บินโชว์ตัวกันอยู่หนึ่งรอบครับและก็แวะจอดอยู่ที่เดิมครับ ครับ เดี๋ยวให้ครูฝึกของเราอีกท่านหนึ่งทำการเรียกน้องแลนเซอร์กลับเลยครับตัวนี้ก็เป็นคู่ซีกันนะครับนะครับ ตามธรรมชาตินะครับก็จะฉกนกเล็กๆครับที่บินอยู่กลางอากาศนะครับถ้าหากว่าฉกพลาดขึ้นมานะครับก็จะมีนกอีกหนึ่งตัวคอยบินครับฉกซ้ำทันทีตอนนี้กลับไปแล้วครับปรบมือให้กับน้องแลนเซอร์ครับเหยี่ยวแดงครับหรือว่าใบมิไคครับตัวนี้นะก็กลับไปนะครับโดยทีมงาน <laughs> กลับไปแล้วรายการต่อไปนะครับผมจะพาครับไปพบกับนะครับ นกใช่ไหมครับตัวนี้ครับก็เป็นนกที่สวยงามหาชมได้ค่อนข้างยากและก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วด้วยนะฮะและถ้าพร้อมแล้วพบกับน้องแจ็คครับเชิญเลยครับน้องแจ็คฮะมาแล้วอย่างมาแล้วครับเชิญพบกับน้องแจ็คอีกครั้งหนึ่ง มาทางด้านนี้ครับ น้องแจ็คของเราตัวนี้คือ นกเงือกครับหรือนกกระหังนั่นเองครับ Great Hornbill ครับนกชนิดนี้ครับจะทำรังนะครับอยู่ในป่าดงดิบครับอยู่บนต้นไม้สูงๆใหญ่ๆนะครับที่มีพงกว้างๆนะครับมักที่จะไม่ค่อยพบอยู่เป็นฝูงเท่าไหร่ครับนกชนิดนี้ครับเป็นนกที่ค่อนข้างที่จะรักความสันโดษนะครับ เมื่อมีคู่ครองกันเมื่อไหร่ครับตัวผู้ก็จะให้ตัวเมียนะครับได้เข้าไปวางไข่ภายในโพรงครับส่วนตัวเองนั้นคอยทำหน้าที่ออกไปหาอาหารนะครับมาให้ลูกน้อยของเขาครับที่เกิดมาได้ไม่กี่วันนะครับถ้าหากว่าตัวผู้นะครับออกไปหาอาหารนะครับและเกิดถูกล่าถูกยิงตายขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับนกชนิดนี้น่าเศร้าครับลูกของเขาครับนั้นต้องอดตายไปด้วยครับจึงถือว่าเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะครับก็เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับนกกระหังตัวผู้ครับจะมีดวงตาสีแดงนะครับและก็จะมีแถบสีดำนะฮะที่โหนกศีรษะนะครับส่วนนกกระหังตัวเมียครับจะมีดวงตาสีเหลืองนะครับหรือสีขาวขุ่นนั่นเองครับมีนิสัยที่น่าเอาเยี่ยงอย่างอยู่อย่างหนึ่งครับสำหรับนกชนิดนี้ครับเมื่อคู่ครองตายไปนะครับเขาจะไม่จับคู่กับใครอีกเลยครับเป็นชีวิตที่รักเดียวใจเดียวครับซึ่งแตกต่างจากทีมงานของเราโดยสิ้นเชิงนะ เมียยังไม่ตายในแกหาแล้วครับทุกวันนี้ จองไปแล้วต้องขอเสียงปรบมือครับให้กับน้องแจ็คครับพร้อมด้วยคุณพรชัยด้วยครับ นกกลางตัวผู้ครับดวงตาสีแดงครับตัวเมียดวงตาสีเหลืองนะครับหรือสีขาวขุ่นนั่นเองรายการต่อไปพาไปพบกับครับสัตว์ป่าครับที่อยู่ในป่าดงดิบเหมือนกันครับตัวนี้เป็นนักห้อยโหนนะครับนักกายกรรมแห่งป่าเมืองไทยครับเสาเหล็กบนสุดต้นแรกครับเงยหน้ามองขึ้นไปครับเดี๋ยวจะปีนป่ายห้อยโหนมาทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับห้ามอ้าปากครับเดี๋ยวฝากของแถม <laughs> พร้อมแล้วพบกับน้องไม้ครับเชิญเลย มาแล้วโอ้รวดเร็วจริง น้องไม้ตัวนี้คือชะนีครับไม่ใช่หมอนทองนะครับเป็นชะนี วิ่งกลับแล้วครับทีมงานเลย เป็นชะนีครับไม่ใช่หมอนทองครับตัวนี้คือชะนีแก้มขาวนะครับแขนนี่จะยาวกว่าขาครับเพราะว่าครับชีวิตส่วนใหญ่ของชะนีห้อยโหนครับบนต้นไม้มากกว่าพื้นดินครับ <laughs> วิ่งกลับไปด้วยท่าทางเก้งก้างเพราะว่าแขนแกยาวกว่าขาครับ ครับในเมืองไทยครับให้ชะนีครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับมีไว้ผิดกฎหมายนะครับรายการต่อไปเลยครับผมจะมาครับไปพบกับสัตว์ป่าดงดิบอีกหนึ่งชนิดครับตัวนี้ในตอนกลางวันเชื่องช้าครับส่วนตอนกลางคืนนี่ค่อนข้างที่จะปราดเปรียวว่องไวมากด้านขอนไม้ซ้ายมือครับจับตาดูให้ดีครับเดี๋ยวจะคืบคลานออกมานะฮะตัวนี้ก็มีอยู่จริงในป่าเมืองไทยนะครับ ดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวให้เวลานิดหนึ่งครับ ครับเริ่มจะคืบคลานออกมาแล้วครับด้านขอนไม้ซ้ายมือครับจับตาดูให้ดีนะ มีชื่อว่าน้องอิงอิงครับตัวนี้นะบรรยากาศแบบนี้ครึ้มๆแบบนี้แกชอบมากเลย ครับ ดูซิว่าจะมาได้หรือเปล่าครับน้องอิงอิงครับครับเชื่องช้าจริงๆครับเพราะว่าเป็นสัตว์ออกหากินในยามค่ำคืนครับตอนกลางคืนนะฮะตอนกลางวันนี่เขาจะนอนอยู่ตามยอดไม้สูงๆนะครับพบเห็นตัวได้ค่อนข้างยากนะครับ ส่วนตอนคืนก็ถ้าเดินตามป่าอะไรเห็นดวงตาใสๆอยู่ข้างบนต้นไม้ก็ เขานั่นเองครับเช่นพวกชะมดอีเห็นอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นคานออกมามาได้หรือเปล่าครับถึง <laughs> เริ่มจะเห็นนิดๆครับแต่มาแปลกๆยังไงไม่รู้ <laughs> มาหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอตัวไปเรียกเขาสักนิดหนึ่งนะครับ ครับด้านนี้ครับน้องอีกครับด้านนี้เลยนะครับ นี่ครับมาหรือเปล่า ครับไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแน่นอนครับแต่ว่ารายการต่อไปพาไปพบกับเหล่าขบวนนกน้ำกันบ้างครับตัวนี้มากัน3ตัวครับชื่อว่าน้องสำลีสำรวยสำราญปรบมือต้อนรับพวกเขาเลยครับสำลีสำรวยสำราญครับมาแล้วทั้งหมดนี่คือนกกระทุงครับหรือนกเพลิแกนนั่นเองครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าลำตัวและเท้าของพวกเขานะครับจะมีลักษณะที่เหมือนกับเป็ดนะครับ โดยมีถุงเพื่อผูกครับอยู่ที่ใต้เท้าครับเลยทำให้ว่ายน้ำนะครับได้อย่างแคล้วคล่องว่องไวครับมีทรงผมที่เหมือนเด็กทั้งนะฮะดูครับแสกตรงกลางด้วย เป็นนกอพยพนะครับนกชนิดนี้ไม่ใช่นกประจำถิ่นนะครับก็หนีหนาวครับจากแถบทวีปยุโรปนะครับมาสร้างถิ่นฐานในประเทศไทยมาพึ่งร้อนนั่นเองครับหลายพันตัวแล้วครับอยากชมแบบเป็นธรรมชาติก็เดินทางเข้าไปชมได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับเป็นฝูงเลยทีเดียวครับเป็นนกอพยพนะครับไม่ใช่นกประจำถิ่นนะครับในระหว่างที่เขากลับนะครับเราก็จะมาดูสัตว์ป่าที่ออกหากินในยามค่ำคืนจะออกมาครับได้หรือเปล่า ไม่มาแล้วครับแต่ทีมงานเราบอกมาไม่เป็นไรนะครับผมจะพาเข้าไปพบกับซุปเปอร์สตาร์กันบ้างครับตัวนี้เป็นครับสัตว์ใหม่ครับที่เราเพิ่งจะฝึกมาได้ไม่กี่วันเท่านั้นเองครับวันนี้ก็ขอใส่โชว์เลยครับก่อนอื่นมีถังขยะครับ1ใบครับผมก็เก็บขยะต่างๆครับที่ท่านผู้ชมนะครับกินแล้วก็ทิ้งลงใต้อัฒจันทร์นะครับผมก็เก็บครับแล้วก็ นำมาครับฝึกให้กับสัตว์ทดลองชิ้นนี้ครับได้เก็บนำมาทิ้งนะครับสร้างจิตสำนึกที่ดีครับให้กับน้องๆแล้วก็ทุกท่านนะครับตัวนี้ครับเป็นซูเปอร์สตาร์ครับมีชื่อน้องฟิล์มนะเดี๋ยวผมขอตัวที่หนึ่งครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวิ่งออกมายังครับน้องฟิล์ม มาแล้วยังครับน้องฟิล์มมาแล้วครับนี่ <laughs> น้องฟิล์มนี่คือนาคครับเป็นนาคเล็กเล็บสั้นนะครับมาถึงก็โชว์การเก็บขยะให้น้องๆชมกันก่อนครับใบแรกเดินมาแล้วครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับขนาดสัตว์ยังนาคยังสามารถฝึกได้ขนาดนี้โอ้โหเราเป็นคนถ้าเกิดฝึกไม่ได้ขนาดนี้นี่ต้องยอมแพ้นาคเลยทีเดียวนะครับดูสินั่นโอ้โหเก่งเหลือเกินโอ้โหยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้กันหรือเปล่าครับ
ไปขอเสียงปรบมือให้น้องฟิล์มด้วยครับนาคนะครับถิ่นกำเนิดจะอยู่ที่ทวีปเอเชียครับก็จะกินพวกกุ้งหอยปูปลาเป็นอาหารนะครับทำรังอยู่ตามริมแม่น้ำครับริมตลิ่งครับทำโพรงอยู่กันเป็นครอบครัวเล็กๆนะครับละประมาณ 3-4-5 ตัวนะครับเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นาคนั้นใกล้ที่จะสูญพันธุ์ครับเพราะว่าชาวประมงมักคิดผิดครับว่านาคไปกินปลาจนหมดแล้วก็ไปฆ่าเขานะครับแต่จริงๆแล้วนะครับนาคกินปลาที่อ่อนแอเป็นโรคเท่านั้นนะครับเพราะว่าปลาที่แข็งแรงว่ายน้ำเร็วกว่านาคครับไปสุดท้ายเบอร์ดี้ครับอุ้มมาทิ้งลงไปครับเก่งมากครับปรบมือให้น้องเฟรมด้วยเชิญกลับได้เลยครับ
โอ้ขนาดนาคยังรู้จักทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางและเราล่ะครับเป็นอย่างนาคหรือเปล่าเอ้าไม่ยอมกลับซะแล้วครับไม่ยอมกลับครับ
ยังไม่กลับก็แหม ครับ ด้านโน้นครับกลับก่อนนะ <laughs> ยังตื่นเวทีครับยังหาทางกลับไม่เจอ <laughs> ครับด้านโน้นครับเดี๋ยวขอส่งนิดนึง โน่นครับยังไม่กลับครับแหมเดี๋ยวทีมงานออกมารับนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วชมรายการต่อไป มาแล้วครับคนฝึกของเขาโน่นครับด้านโน้นด้านโน้น จำหน้าไม่ได้ครับ <laughs> ยังเขินอยู่ครับ นี่ครับ อ้าวกลับก่อนครับกลับก่อน ไปแล้วครับนี่ครับ <laughs> เดินต้มเตี้ยมกลับไปแล้วนะครับรายการต่อไปกันเลยครับผมจะพาเข้าไปพบกับนกแก้วกันบ้างครับตอนนี้มีถึง7สีเลยทีเดียวครับวันนี้เดี๋ยวมาโชว์ความสามารถอะไรเดี๋ยวมาชมกันนะครับตรงนี้มี7สีในตัวเดียวกันครับเป็นนกแก้ว black cap lory ครับพร้อมแล้วครับเชิญพบกับน้องนิกกี้ได้เลยครับออกมาเลยครับนี่มาแล้ววันนี้มาโชว์อะไรครับน้องนิกกี้ครับ
บินไปเกาะที่มือเลยครับ
บินไปเกาะที่มือ ทำไมง่ายจังเลย
อ้าว เดี๋ยวลองดูดีกว่า
เดี๋ยวลองดูมีใครสนใจไหมครับอยากให้บินไปเกาะที่มือสองคนคนแรกก่อนคุณพี่ด้านบนได้ไหมสูงได้ครับยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยเกาะอย่างเดียวไม่ได้ครับมันต้องมีอะไรด้วยครับ
ได้ แบงค์อีกหนึ่งใบครับ
แบงค์ครับคุณพี่โอ้โหทั้งกระเป๋าเลยแบงค์ครับหนึ่งใบใบเดียวพอครับ
ได้ ขอสีแดงเลยดีกว่าถ้าอย่างนี้
ขอสีแดงโอ้โหโลภมากครับทีมงาน สีแดงครับโอ้โหครับกัดเลือดจิ้ม เอาแบงค์20ก็ได้ครับโอเคหนีบแบงค์ยื่นแขนออกมาข้างลำตัวครับโอเคครับ ก้าวขึ้นมาบนที่นั่งครับก้าวขึ้นมาหนึ่งขั้นนะครับ ยืนแขนได้เลยสูงๆอย่างนี้นิกกี้เห็นหรือเปล่าด้านบนครับไปแล้วครับไปแล้วเกาะที่แขนแล้วครับเนี่ย <laughs> ครับงงอยู่ครับตอนนี้เหม็นเต่าครับตอนนี้งงอยู่ครับ <laughs> ข้าแบงค์บินกลับมาปรบมือกับนิกกี้20 บาทครับหลอกตังค์ได้แล้ว พอใจยังครับ
ยังสิครับ
ยังเลยมีท่านใดอยากเสียตังค์ก็ใช่อยากร่วมสนุกไหมครับมีหรือเปล่าครับหนึ่งท่าน
นี่ไง
อ้าวนี่น้องคนนี้โอ้โหครับอ้าวยืนขึ้นเลยครับหนีบแบงค์ยื่นแขนออกมาวางพับแบงค์ครึ่งหนึ่ง อะไรครับทำไมไม่ได้ครับ
รอบสองเงินต้องมากกว่ารอบแรก
แบงค์มันน้อยครับรอบสอง20ไม่ได้ครับโอ้โห นี่จะเอาอะไรเขาแล้วนะ โอ้ต้องสีแดง โอ้โหนี่สีม่วงด้วยเอายืนขึ้นนิดนึงยืนขึ้นนิดนึงครับโอ้โห เอาข้างๆเอามือลงต่ำลงโอเคครับนิกกี้โอ้โหแบงค์500ด้วยครับรีบเลยครับนิกกี้รีบเลยเดี๋ยวอดครับเดี๋ยวอด ครับแบงค์กลับมาปรบมือกับนิกกี้500 บาทครับนกใช้ตังค์ไม่เป็นครับทีมงานเราจะขอใช้เองนะฮะ500กับ20 บาท เดี๋ยวก่อนครับทีมงานผมพูดเล่น มานี่ก่อนครับ นำตังค์มาดื้อๆอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ต้องนำกลับเอาไปคืนเขาด้วยได้หรือเปล่า
ไม่ได้แล้วครับ
โอ้ตอบดังฟังชัดว่าคืนไม่ได้แล้วทำไมคืนไม่ได้ครับ
ฝึกไว้ให้ไปเอาเงินอย่างเดียวเลยครับ
อ้าวแล้วต้องไปคืนทำไมไม่ฝึกล่ะครับ
ฝึกแล้วมันไม่ได้นะสิ
นกไม่ได้เหรอฮะ
ผมไม่ได้เงินใช้
หรือว่าเขาไม่ได้ตังค์ใช้เขาเลยไม่ฝึก <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวคืนก่อนเอาคืนพี่ด้านบนก่อนได้ไหมครับสูงๆอย่างนี้เอายืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับคุณพี่ยืนขึ้น ยืนขึ้นครับคราวนี้งอศอกแบมือตั้งฉากเอาไว้ครับโอเคคืนแบงค์คุณพี่เขาไปแล้วครับถึงหรือเปล่าถึงไหมผิดที่ครับขออภัย <laughs> แหมครับบินกลับมาปุ๊บพี่กับนิกกี้เลยครับแบงค์ตกขออภัยนิดหนึ่งน้องคนนี้อ่ะยืนขึ้นเลยครับอย่าให้แบงค์ตกนะฮะนิกกี้ครับอย่าให้แบงค์ตกครับโอเคงอศอกแบมือตั้งฉากครับงอศอกแบมือ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว ของเขาสีม่วงครับ สีม่วงแบงค์500นี่แบงค์100 500 ครับ
400เนี่ย
คืนไว้ก่อน พร้อมแล้วนิกกี้
นี่นะ
อย่าให้แบงค์ตกอย่า วางแบงค์เก่งมากปรบมือให้นิกกี้ โอ้โหแบงค์500แล้วคืนนิ่มเลยขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ร่วมสนุกกับเรารายการต่อไปครับต้องขอกับเวลาทุกท่านครับตรงนี้ประมาณสัก 4-5 นาทีครับเพราะว่าเนื่องด้วยส่วนของการแสดงนะครับกับโชว์และทางบริษัทโชว์ได้ร่วมกับมูลนิธิครับช่วยเหลือสัตว์ป่าครับที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับเราก็มีกล่องรับเงินบริจาคครับ อยากขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับได้ร่วมโครงการกับเรียกง่ายๆว่าทำบุญนั่นเองใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับโดยการหยิบแบงค์มา1ใบครับไม่ต้องเดินลงมาใส่นะครับแค่ยืนหนีบแบงค์ยื่นแขนออกมาครับเดี๋ยวจะมีนกแก้วของเรา3ตัวครับบินขึ้นไปเอาแบงค์ครับถึงมือเลยนะฮะคาบแบงค์แล้วก็กลับลงที่กล่องรับเงินบริจาคใบนี้มีท่านใดที่สนใจครับยืนได้เลยฮะเดี๋ยวนกของเราจะมา3ตัวแล้วครับไม่มีไม่เป็นไรก็ไม่บังคับกันแต่ว่าถ้าใครอยากจะร่วมโครงการอยากจะสัมผัสนกครับก็เชิญได้เลยครับ ยื่นแขนออกมาได้เลยครับ3ตัวของเราพร้อมแล้วพบกับน้องเจนนี่เจนนั่นเจนไหนครับมาแล้วโอ้โห รวดเร็วทันใจจริงๆครับแบงค์กลับมาครับ3ตัวนี้ก็เหมือนกับน้องนิกกี้ครับเมื่อกี้นี้ก็คือนกแก้วนิวกินีนะครับหรือว่า blackcap lory นะครับโนรีกระหม่อมสีดำนั่นเองครับถิ่นกำเนิดของเขาก็จะอยู่ที่ทวีปออสเตรเลียครับอยู่ที่หมู่เกาะนิวกินีนะฮะเกาะเซโลมอนครับแล้วก็จะกินกับพวกเกสรดอกไม้นะครับน้ำผึ้งน้ำหวานนะครับผลไม้สุกในชอบ <laughs> หมดแล้ว เขายกแขนสูงครับบางทีนกก็มองไม่เห็น คนไหนนกไม่ไปเกาะนะครับมันมีสูตรอยู่ครับให้เปลี่ยนแบงค์ครับเป็นสีแดงครับนกจะเห็นเด่นชัดจริงๆแล้วไม่เกี่ยวครับเห็นแกถือแบงค์แกก็ไปเกาะเรื่อยครับ ยื่นแขนตรงๆครับ สูงๆไปแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ย ครับก็อ้าวเกาะผิดครับขออภัย <laughs> นึกว่าลังครับ <laughs> ก็ผมแนะนำให้คุณพี่ครับไปสระผมนะฮะใช้ซันซิลครับแกหอบมากครับซันซิลครับช่วงนี้